วิธีการตั้งค่า EA ก็เมื่อได้ไฟล์ไปแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะ Pro Trader Multi ไอ้พวก Custom นี้ไม่ต้องลากไปใส่ในกราฟนะครับ เราก็คลิกขวาเนี่ยที่ทองคำ New Chart ขึ้นมา เสร็จแล้วลากตัว EA ตัวนี้ไปใส่ เอามาดูการตั้งค่าตัวแรกนะ ตรงนี้ต้องติ๊กถูกไปด้วยนะครับ เรานะครับ Account ประเภทบัญชีของบัญชีเทรดเรานั่นแหละ จะเลือกเป็น Standard เลือกเป็น Standard ไว้ก็ได้ตัวนี้ใส่ใส่ไว้คำนวณเฉยๆเดี๋ยวมันจะคำนวณหลอตจากตัวโบรกเกอร์เอง ก็โหมด โหมดก็คือโหมดเทรดนั่นเอง มันมีสองโหมดสามโหมดก็คือเทรดทั้งสองข้างสองฝั่ง ฝั่ง buy ฝั่ง sell หรือว่าจะเป็น buy only อย่างนี้ก็ได้ ทีนี้ direction switcher คืออะไร ก็คือเราไว้เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเทรนเราจะให้มัน cut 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 ออเดอร์ฝั่งที่อีกฝั่งหนึ่งออกนะแล้วก็ถ้าแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเราไม่เปิดไว้แล้วเราใช้แค่ buy only อย่างนี้ มันจะไม่เวลาเปลี่ยนเทรนมันจะไม่เปลี่ยนไป มันจะอ่าเทรดแค่ฝั่งเดียวก็คือ buy only ตัว direction switcher นะ ตัวนี้ magic number ก็คือเราไว้กำกับเลขของ EA ที่ใช้เปิดนะ เพื่อไม่ให้เวลาเราไปใช้ EA ตัวอื่นมันจะชนกันนะครับ อ่าตัวนี้ base time frame base time frame ก็คือ time frame หลักที่เราจะให้ระบบเนี่ยออกออเดอร์ให้ระบบเทรดให้นั่นเองนะก็คือค่าผมใช้เป็นหนึ่งชั่วโมงนะอ่ะก็ตัวนี้เป็น Trading System Control นะครับ ก็คือระบบเทรดทั้งหมด ปิดระบบปิดเปิดระบบเทรดทั้งหมดในครั้งเดียวก็คือ เรายังไม่อยากให้มันระบบมัน run เวลาเรากดโอเคไปแล้ว ยังไม่อยากให้มันเทรดใช่ไหมก็ปิดตรงเปิดตรงนี้ไว้ระบบพวกนี้จะไม่ทำงาน แล้วก็ระบบตามเทรนคืออะไร อ่านี่เห็นไหม trend following sell ตอนนี้มันเป็น direction ฝั่ง sell นะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ระบบ grid ก็คือการวาง pending นั่นเอง pending order อ่า จะแยกออกมาเป็นประเภทอ่า limit กับอ่า stop เปิดไว้ทั้งสองฝั่งทั้งสองอันอย่างนี้ สามารถปิดได้นะ ถ้าเราไม่อยากใช้นะครับ แต่ตรงนี้ต้องเปิดไว้นะสองตัว ไว้สลับ direction มัน ตัวนี้สามารถปิดได้เวลาเราไม่ใช้ pending นะ ปิด ปิดอย่างนี้ ปิดอย่างนี้ไปเลย อ่ะ แล้วก็ ตัวระบบสวนเทรนหรือว่า counter trend อ่าใครอยากใช้ก็ลองใช้ดูได้นะครับ breakout อ่า breakout ก็ ก็คือการ breakout แท่งเทียนนั่นแหละ มันจะ breakout ที่ ยี่สิบสี่ แท่งเทียนนะครับอ่าถ้าเป็นวันมันก็แท่งของวันนะ ถ้าเป็น time frame ไหนมันก็แท่งของ time frame นั้นนะ martingale ก็คือไว้อ่า เพิ่มหลอดเวลาอ่า เราเสียหรือว่าโดน เอส แอล หรือว่า cut loss ออกไปนะ หลอดเทรดล่าสุด ก็จะเพิ่มไป ก็ ตัว scalping ก็คือเทรดสั้น นะ ใน time frame ห้านาทีจะใช้ก็ใช้ได้ อันนี้ H นะครับเผื่อใครอยากใช้เนาะเปิดออเดอร์สองฝั่ง แล้วก็ระบบ ตัวนี้จะเป็น engulfing ก็คือแท่งกลืนกินนั่นแหละ อืมแท่งกลืนกิน ก็ระบบอ่าพลังซื้อพลังขายก็คือ bull bull กับ bear power ตัวนี้นะ เนี่ย ตัวเนี้ยตัวในเมาส์เนี่ยเนี่ย bear power sell ตอนนี้มัน sell เป็น direct เป็นอ่า direction ฝั่ง sell มันก็จะมีแค่ order sell นะ <coughs> ตัวนี้ไว้แสดง อ่า indicator ใน ชาร์ตนั่นเองนะครับ ค่า ค่า default เปิดไว้อันหนึ่งนะครับ อ่า ก็ price scope นะ price scope คืออะไรคือการกำกำหนดโซนราคาที่จะเล่นนะ เราสามารถกำหนดโซนราคา โซนนี้ก็ได้นะครับเนี่ย C สี่พันสาม นะ max ตัว min ก็ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็กรอบราคาด้านบนก็ สี่พัน สามสิบสี่ อย่างเงี้ย ถ้ามันหลุดออกนอกกรอบเงี้ย EA มันจะไม่เปิดออเดอร์ จะไม่เทรดให้ อ่า นั่นคือ price scope ตัว อ่า EA stop condition ก็คือเปิดปิดระบบนะของเปิดเปิดปิด การทำงานของ EA ระยะเวลา จะตั้งค่าไว้เท่าไหร่ อ่ะก็ตามนี้เลยนะ หนึ่งเท่ากับหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าจะเปิดก็เปิดอย่างนี้ แล้วก็เปิดปิดระบบหยุด EA เมื่อ balance ถึงเป้า ถ้าเปิดเป็น true ไว้สมมติเรามีเงินทุนอยู่พันเหรียญร้อยเหรียญเงี้ยแล้วเราตั้งไปห้าร้อยก็เหมือนกับเราตั้งเป้ากำไรไว้สี่ร้อยเหรียญอย่างเงี้ยอ่ะเมื่อ balance มันถึงเป้าหมาย EA ก็จะหยุดทำงานแล้วก็เราต้องไป run ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นแต่เป็น equity แทนนะครับสะสม สมมติทุน หนึ่งพัน ก็เมื่อ equity มันถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ EA ก็จะหยุดทำงานแบบนี้ ตัวนี้ lot size การคำนวณ lot นะครับ lot size จะใช้ได้สองแบบก็คือ fix นะครับกำหนดเองตรงนี้นี่กำหนดเองคือค่าคงที่ lot นะแต่ถ้าเราอยากกำหนดเอง เราจะต้องปิดตรงนี้เป็น false นะครับ เราจะระบบ Dynamic Lot จะไม่คำนวณ เราจะใช้แค่ตรงนี้ ใครอยากใช้ก็ใช้ตรงนี้เปิดไว้อย่างเงี้ย แต่ผมแนะนำให้ใช้ตรงนี้พอแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปใช้เองอ่ะเดี๋ยวมันจะ over lot over trade ไปนะครับ ล็อตสูงสุดที่อนุญาตให้เปิดนะครับอ่าถ้าเป็นบัญชี micro cent นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นสิบนะครับอ่าเปลี่ยนเป็นสิบ standard ก็ค่าที่ผมตั้งไว้อย่างนี้ คือเราจะไม่ให้อ่า martingale มันทำ martingale เยอะเกินนะครับหลอตนะคือจำกัดมันไว้แค่นี้เพิ่ม lot size โดยกำไรอ่ะถ้าเปิด true ไว้แล้วก็อ่าสมมติกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่านะเมื่อเมื่อได้กำไร หนึ่งจุดห้า เท่า แล้วก็ให้มันเพิ่มหลอต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ มันเพิ่มอ่าครั้งเดียวนะครับ แล้วมันก็จะกลับไปที่ค่าเริ่มต้นใหม่อ่ะมันมี หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ว่าตัวตัวในไฟล์ผมทำไว้สี่อ่าสี่ห้า step นะครับอืมกำหนดไว้ในตัว EA อยู่แล้ว ไม่ได้ใส่ input นะครับ เพราะว่ามันยาวเลยนะ Take profit stop loss นะครับ ก็ตัวนี้จะใช้เป็น dynamic ก็คือใช้ค่า เอ ที อาร์ นะ ใน time frame นั้นนะนั้นๆนะ ค่า ค่า เอ ที อาร์ ก็อยู่ที่ สิบสี่ ค่ามาตรฐานของเราแหละเปิดไว้ อ่าถ้าใครจะอ่าไม่ใช้ Dynamic เอส แอล ที พี ก็ปิดตรงนี้ เราก็มาตั้งค่าตรงนี้เอาเองเป็นจุดนั้นเนี่ย สองพัน จุด หนึ่งพัน จุด นี่ เอส แอล นะ ถ้าใช้ Dynamic แบบผมก็ เปิดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ อ่าคือตัวคูณมันนะครับ ตัวคูณยังไง เช่นใน time frame หนึ่งชั่วโมงใช่ไหม กดได้ไหม มันจะดูอย่างนี้นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ค่าความผันผวนของแท่งก่อนหน้า มันวิ่งอยู่กี่กี่จุด สมมติ สามพัน จุดสมมติแท่งนี้อันยังไม่เห็นแท่งนี้เนาะ สมมติแท่งนี้มันวิ่ง สามพัน จุด มันก็จะเอา สามพัน จุดมาคูณ หก เพื่อหา ที พี กับ สามพัน จุดมาคูณ สองจุดเก้า เพื่อหา เอส แอล โอเคไหม อ่าตัวนี้เป็น Port Management นะครับ เป็น Trailing นะ Trailing Stop นั่นเอง อ่าตัว Trigger นะระยะ Trigger ก็คือ ระยะที่เราเปิดออเดอร์ขึ้นไปตรงนี้ สมมติเรา เราเปิดใช่ไหมนะสมมติสมมติเป็นเปิด buy แล้วกัน เปิด buy ตรงนี้ มันจะต้องขึ้นมา แปดร้อย ยี่สิบ จุด เนี่ยแปดร้อยยี่สิบ จุด แล้ว ตัว trigger มันทำงาน มันจะเลื่อนตัว เอส แอล ขึ้นไปกันหน้าทุนที่ หกร้อยยี่สิบ จุด โอเคไหม ตัวนี้ ตัวนี้ สองตัวนี้ อ่า ตัวนี้ partial close ก็คือปิด กำไรนั่นแหละครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ นะ ปิดกำไรครึ่งหนึ่งก่อนทีนี้มันจะคำนวณจาก lot lot size นะ ถ้าเราเปิด lot lot เป็น standard lot มันก็ เจ็ด เจ็ดเงี้ยมันจะคำนวณไม่ได้ มันจะหักครึ่งไม่ได้นะ ถ้าเป็น standard เนี่ย อ่าถ้าเป็นไมโครมันจะคำนวณแล้วมันปิดล็อตได้อ่าตรงนี้ ถ้าเป็น standard ต้องต้องอ่าเปิด แล้วมันแล้วระบบมันคำนวณได้จาก lot size สมมติเป็นหก ศูนย์จุดศูนย์หกเงี้ยมันก็จะปิดไปครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย ศูนย์จุดศูนย์สาม อะไรเงี้ย ตัวนี้ enable overall equity percent drawdown cut loss นะครับ ก็คือ เปอร์เซ็นต์ ของ equity นั่นแหละ drawdown cut loss นะครับ อ่ะ ก็อยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมผมกำหนดไว้ สามสิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะ จะเป็น อ่า trigger จาก max equity นะครับอ่ะในแต่ละวันมันจะเก็บค่าไว้นะทีนี้ตัวนี้เปิดใช้งาน equity loss ต่อวันไหม อ่ะตัวนี้ก็จะเก็บเป็นค่าเป็นรายวัน นะครับ ก็คือเริ่มวันใหม่มันก็จะ อ่า เก็บค่าของวันใหม่ ของ equity ขณะเริ่มวันใหม่นะครับอ่ะ equity เท่าไหร่ ถ้าเราบอกว่า true อ่า max daily loss cut loss from equity ดี ดี เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว EA มันก็จะหยุดทำงานเลย เราต้องไปรันใหม่นะครับ มันจะ remove ออกไปเสร็จแล้วอ่าผมปิดไว้ อันนี้เปิดการใช้งานตัดขาดทุนต่อหนึ่งออเดอร์ต่อหนึ่ง position ถ้าเปิดไว้ ตรงนี้เป็นจำนวนเงินนะครับจำนวนเงินเงินเหรียญเงินบาทเงินอะไรนั่นแหละ ใส่ยี่สิบอ่ะสมมติหนึ่งไม้ ยอมขาดทุนได้แค่ยี่สิบดอลลาร์อย่างนี้ก็เปิดไว้ คล้ายๆกับ stop loss นะอ่าแต่ว่าพอมันถึงยี่สิบดอลลาร์เนี่ยมัน cut ไม้นั้นออกเลยอ่ะใครจะใช้ก็ใช้นะครับอ่ะทีนี้เปิดหรือปิดออเดอร์ตามเวลาคืออะไร ก็คือโฮอ่ามีการถือออเดอร์ไว้สูงสุดกี่วันนะครับนี่กำหนดเป็นนาที สามพันหกร้อย นาทีเนาะอ่ามาถึงตัวฟิลเตอร์กรองนะครับ ก็คือเราจะกรอง spread หรือเปล่าว่าถ้า spread มันสูงกว่า เจ็ดสิบ point เนี่ย ก็ไม่ให้ EA มันเปิดออเดอร์นะ ตรงนี้อ่ะผมไม่ได้ใช้เนาะตัวนี้กรองข่าวตามเวลานะครับ ก็คืออ่ามีอยู่สองช่วงเวลานะ ช่วงเวลาแรกก็คืออ่าตอนตลาดโคเมอเมริกา มันจะเป็น จี เอ็ม ที บวกแปดนะตัวนี้นะถ้าเปิดไว้นะครับ มันจะไม่เทรดนะครับ มันจะไม่เทรดแล้วมันจะขึ้นตัวอ่าหนังสือบอกอยู่นะอันนี้ผมผมปิดนะครับ ก็ตัวนี้ trend following แล้วก็บวก grid setting นะอ่ะตัวนี้ระยะห่าง grid แบบคงที่เวลาเรา pending เนี่ยระยะห่างตรงนี้สองสองไม้อย่างเงี้ย เราจะใช้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะกำหนดเองก็ต้องปิดตัวนี้นะครับ เปิดตัวนี้อ่าถ้าไม่กำหนดเองก็ใช้ตัว เอ ที อาร์ นะครับ ตัวคูณเนี่ย แล้วก็ตัวคูณนะครับผมกำหนดไว้ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ระยะห่างมันก็จะคูณไป ตัวนี้ apply price นะครับ ก็คือตัว apply price ไว้ใช้กับเส้น อี เอ็ม เอ นะอ่าทีนี้ค่าเส้น อี เอ็ม เอ เส้นเร็วนะ เส้นที่หนึ่งนะ ก็คือเส้นอ่าห้าวันนะอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นสีของเส้น และความใหญ่ของเส้นตัวนี้อ่าตรงนี้ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน สี ความใหญ่ของเส้นอ่าตัวนี้จะเป็นเส้นเทรนนะครับ ไว้ไว้ไว้จับเทรนนะครับอ่า เสร็จแล้วก็ค่าความใหญ่ของเส้น มาดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี Fast อี เอ็ม เอ นะก็คือค่ามาตรฐานของเขานั่นแหละ ค่า default มันก็คือ สิบสอง ยี่สิบหก เก้า นะครับ อ่า signal เก้า อ่า ตัวนี้จะเป็นสีของ histogram ของ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี เนาะ สี สีเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้ ก็ signal line นะครับ signal line อ่า เป็นเส้นสัญญาณนั่นเอง อ่า ก็เป็นสีแดง มาดูค่า เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ อ่า ตัวระบบเทรนตัวนี้จะกรองสัญญาณพวกนี้นะ ใช้พวกนี้ในกรองการ อ่า ออกออเดอร์กรองสัญญาณนะ อ่ะ ค่าก็เป็น สิบสี่ นะครับ แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ level นะครับ ขั้นต่ำสำหรับเทรนนะ ก็คือ ยี่สิบห้า โอเค อันนี้เป็นสีของ เอ ดี เอ็กซ์ นั่นเอง แล้วก็เป็นบวก ดี ไอ color เป็นสีบวก อ่า ดี ไอ ดี ไอ บวก ดี ไอ ลบนะครับ ลบ ดี ไอ นั่นแหละ อ่ะ ตัวนี้จำนวนออเดอร์สูงสุดใน grid ก็คือแต่ละครั้งที่เป็นเทรนขึ้นมา มันจะมีจำนวนออเดอร์สูงสุดเท่าไหร่ อ่ะ ทั้งหมดนะครับ รวมกันมันจะเป็นสามนะครับ แต่ละรอบเห็นไหมแล้วก็จะมี pending ตรงนี้ อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้คนละระบบ ตัวนี้เป็นระบบ อ่า power นะครับ อ่ะ จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็น pending นะครับ เห็นไหม pending ด้านล่างตรงเนี้ย ตรงนี้ เห็นไหม sell stop แล้วก็จะมี sell limit ตรงนี้ อ่ะ กำหนดไว้ อ่ะ หนึ่งสอง แบบนี้ มาถึงตัว counter trend ระบบสวนเทรนนั่นเองก็คือ อาร์ เอส ไอ ปกติเลย oversold overbought สามสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ ยี่สิบ Bollinger Band อ่ะ เอาไว้ตรวจจับ divergence นะ ตัวนี้ ยี่สิบ ค่าปกตินะ อ่ะ มาดู breakout breakout ก็คือ ยี่สิบสี่ แท่งเทียนใน time frame นั้นๆ อ่ะ มาดู scalping scalping ก็ตั้งค่า time frame แล้วก็ อ่า เส้น อี เอ็ม เอ นั่นเองนะ ปรับได้ตรงนี้ อันนี้ตัว lock profit lock profit มันจะทำงาน อ่า เหมือนกับ trailing stop นะครับ แต่ถ้า trailing stop มันทำงานไปแล้วมันจะไม่ทำนะครับตัวนี้ อ่ะ มันจะชนกัน อ่ะ แล้วก็ระบบ bull bear power signal ก็คือเนี่ยที่เปิดอยู่ตรงเนี้ย bear power อ่า sell เนี่ย อ่ะ ก็คือตรงนี้แหละนะครับ สามารถปิดได้ ตัวนี้จะเป็นให้ ตัวนี้จะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ อ่ะ เส้น อี เอ็ม เอ ค่าเร็วกับช้า แล้วก็ตัวนี้ให้เปิดออเดอร์กี่ออเดอร์ใน อ่า signal แต่ละครั้งนะครับ ถ้ามันได้มีสัญญาณตรวจจับสัญญาณได้แต่ละครั้ง ให้มันเปิดกี่ไม้นะครับ จะเปิดออเดอร์ทุกๆราคาเปิดของแท่งเทียนนะแท่งเทียนเปิดใหม่นั่นแหละ จะเปิดออเดอร์ หนึ่งไม้ ถ้าเราเล่น time frame ห้านาที มันก็จะเปิด ทุกแท่งของ ห้า นาทีสามไม้ ถ้าเรากำหนด สิบ ไม้ แล้ว direction นั้นมันยังเป็น direction อยู่ มันก็จะเปิดไปเรื่อยๆ แท่งเทียนห้า แท่ง ห้านาที จำนวน สิบ ไม้ ถ้าเรากำหนด สิบ ไม้นะอ่ะ มันกำหนดไว้สามอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นแท่งกลืนกินนะเป็น engulfing ทีนี้ไอ้ตัวนี้ใช้ trailing stop ไหม time frame ก็หนึ่งชั่วโมง หรือว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้ time frame ไหน ก็ได้นะครับ อ่าเปิดปิด ระยะเวลา ของแท่งกลืนกินนะครับ เช่น ถ้าเราเปิดไว้ เราใส่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เราเทรดที่ time frame หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเราใส่ หนึ่งจุดศูนย์ มันก็จะ เปิดออเดอร์และ ปิดแค่หนึ่งแท่งนะครับ พอจบแท่งมันก็จะปิดปิดปิดไม้ไป อ่า ถ้าอยากให้มันคูณสองก็เอาเป็นสองนะครับ ให้มันคูณกับจำนวนนาทีไป อ่ะ เอส แอล ที พี แบบกำหนดเองนะครับ ตรงนี้ ใช้หรือไม่ใช้ ทีนี้ก็ให้เปิดออเดอร์กี่ออเดอร์เหมือนกับตัวนี้เลย นะครับ เหมือนกับตัวนี้เลย อ่ะ ผมกำหนดไว้หนึ่งหนึ่งไม้ เสร็จแล้วการตั้งค่ามีแค่นี้นะครับอ่ะ เนี่ยการตั้งค่ามีแค่นี้แหละ อ่ะ ส่วน เวลาเราเปลี่ยน time frame ในการเล่นนะครับ ถ้าเราใช้ Dynamic Dynamic เอส แอล ที พี เนี่ย อ่ะ time frame เล็ก นะครับ time frame เล็กมันก็จะ อ่า วัดค่าได้แคบลงใช่ไหม point มันวิ่งไม่ไม่กว้างนะ นะเราก็ต้องเพิ่มตัวนี้ขึ้นไปเพื่อให้ระยะ เอส แอล กับ ที พี มันห่างออกนะครับ ไม่งั้นมันแกว่งโดน เอส แอล ที พี นะ โดน เอส แอล หมด ถ้าโดน ที พี ก่อนเพราะว่ามันโดน เอส แอล นะครับ ตั้ง เอส แอล สั้นเกินมันก็ ทำให้พอร์ตเราน้อยลงน้อยลงได้ นี่ต้องปรับตาม time frame ที่เราใช้ในการเทรดนะ เสร็จแล้ว การตั้งค่าก็มีแค่นี้ เสร็จแล้วเราก็แค่กดตรงนี้เข้าไปในชาร์ตนะครับ กดนี้ก็จะเข้าไปในชาร์ต แบบนี้ ทีนี้ เราก็จะดูตรงนี้ได้อ่าเรามาดูตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ เราเปิดตรงนี้ ค่าตรวจจับเทรนที่มันจะดูนะครับ อ่าที่มันจะดูนะ มันจะดูตรงนี้ก่อน ดูจากเส้น อี เอ็ม เอ สามเส้นเดี๋ยวไปบีบีสามเส้นนะครับอ่ะมันจะต้องตัดกันก่อน ตัดกัน อ่ะสมมติมันตัดลงอ่ะไปดูตรงไหนนี่มันตัดลง อ่ะเอาเอาเอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้นะครับปึ๊บมาโซนนี้นะครับ มันตัดเส้น อี เอ็ม เอ มันตัดทั้งสามแท่นสามเส้นแล้วนะ ตรงนี้อ่ะเอาแท่งนี้แล้วกัน จบแท่งนี้ปุ๊บระบบมันจะเปิดตรงนี้ จะเปิดก็ต่อเมื่อตัวนี้นะครับ histogram ตัวนี้มันอยู่ใต้ตัวเส้น signal ด้วยนะ แล้วก็ใต้ level ศูนย์อ่ะ histogram ตัวนี้ แล้วก็ค่า เอ ดี เอ็กซ์ ขณะนั้นนะมันจะต้องเท่ากับ ยี่สิบห้า หรือมากกว่า ยี่สิบห้า ขึ้นไปตรงนี้ มันก็จะเปิดอ่าตัว trend following sell แล้วก็อ่าอ่าออเดอร์อื่นๆตามมาเนี่ยแปล power sell อ่าประมาณนี้ เวลาเราจะเปลี่ยน time frame เล่นนะ เพราะว่าทุกวัน time frame หนึ่งชั่วโมงหรืออะไรอะเส้นมันไม่ตัดตลอดเวลาหรอกนะครับ เราเปลี่ยน time frame เล่นได้ หรือว่าถ้าใครเอาไปรันยาวๆอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้หนึ่งชั่วโมงนะครับประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะเปิดออเดอร์มาใช่ไหม แล้วมันจะเปิดอีกตอนไหนนะครับ ตอนเส้นมันตัดอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องดูเส้นนี้ละ เส้นนี้มันจะมันอยู่ด้านบนแล้วไม่ต้องตัดกันไปมาแล้ว จะดูแค่สองเส้นละทีนี้ อ่ะ พอสองเส้นตัดขึ้นอย่างนี้ อ่ะ มันไม่เปิดนะครับ มันจะไม่เปิด buy อะไรนะ เพราะว่าเรามีเส้นเทรนหลักอยู่ นี้ตรงนี้แหละ ที่มันตัดโค้งตัดลงมาปุ๊บ อ่ะ มันก็มาดู histogram อีกว่ามันได้ไหม อ่ะ ค่าตรง อ่า เอ ดี เอ็กซ์ ได้ไหม ถ้าได้มันก็เปิด following นะ following sell อีกนะ อ่ะ แบบนี้ ประมาณนี้ อ่าสำหรับวิธีตั้งค่าก็มีแค่นี้นะครับ